ณ ลูกเสือแห่งชาติ ณ สนามโรงเรียนบ้านห้วยนาย
วันทยา วุฒิ ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะคะวะตาธัมโม
ที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอให้กิจการลูกเสือไทยจงมีความก้าวหน้า
ลูกเสือเตรียมสวนสนาม แบก อาวุธ